สวัสดีค่ะ พบกับบีมนะฮะจาก KSM GOLF SCHOL นะฮะวันนี้นะฮะมันจะมาพูดถึงลูกกอล์ฟมือสองนะฮะว่าซื้อที่ไหนมีรุ่นอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ราคาเป็นอย่างไรบ้างนะฮะต้องบอกก่อนว่านะฮะลูกกอล์ฟมือสองเนี่ยจะมีหลายเกรดหลายแบบมากๆเลยนะฮะแล้วก็หลายยี่ห้อหลายรุ่นด้วยนะฮะแต่ละรุ่นก็มีราคาที่แตกต่างกันไปนะฮะเหตุผลที่เราต้องซื้อลูกกอล์ฟมือสองนะเพราะว่าอะไรนะเพราะว่านะราคามันค่อนข้างจะต่างจากลูกกอล์ฟมือหนึ่งมากๆเลยนะคะอ่ะลูกกอล์ฟมือสองเนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยคือเวลาเราเอาไปซ้อมนะเอาไปตีนะฮะเอาไปออกรอบเนี่ยนะฮะก็จะรู้สึกว่าเออบางครั้งเราไปตีตกน้ำหรือบางครั้งเราไปตีเข้าป่าอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยน่าเสียดายเท่าไหร่ถ้าเราซื้อลูกมือหนึ่งมาแล้วลูกใหม่ๆแล้วเนี่ยเอาไปตีตกน้ำเนี่ยเราจะรู้สึกเสียดายใช่ไหมส่วนใหญ่นะคนก็จะเลือกซื้อลูกกอล์ฟมือสองนะเอาไปฝึกซ้อมเอาไปออกรอบกันนะบีก็เป็นหนึ่งคนนะที่ใช้ลูกทั้งมือสองแล้วก็ลูกทั้งมือหนึ่งนะสลับกันไปขึ้นอยู่กับสนามแล้วก็สถานที่นะคะอ่ะนะสำหรับลูกกอล์ฟมือสองนะคะจริงๆแล้วนะฮะมีหลายรุ่นหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะอันดับแรกเลยนะฮะลูกกอล์ฟมือสองส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่นะฮะจะแพ็คมาเป็นถุงแบบนี้ทุกคนนะถุงหนึ่งนะฮะก็จะมีทั้งหมดสิบสองลูกหรือว่าหนึ่งโหลนะเทียบเท่ากับลูกกอล์ฟกล่องเลยนะลูกกอล์ฟมือหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกลูกกอล์ฟกล่องนะคะอ่าลูกกอล์ฟมือสองเนี่ยก็จะเป็นลูกกอล์ฟถุงหรือบางที่นะคะก็จะเป็นแบบว่าเป็นกล่องพลาสติกนะฮะแล้วก็มีทั้งหมดสิบสองลูกเหมือนกันนะคะก็คือขายเป็นโหลซะส่วนใหญ่นะน้อยมากๆนะคะที่จะขายแบบแปดลูกสิบลูกนะน้อยมากๆส่วนใหญ่เขาจะขายกันอยู่ที่หนึ่งโหลหรือสิบสองลูกนั่นเองนะคะอ่ะมีหลากหลายสีมีหลากหลายแบบนะคะทุกคนคืออันเนี้ยคือบิมก็ มีไว้นะคะเอาไว้ออกรอบเอาไว้ซ้อมเหมือนกันนะคะสำหรับลูกกอล์ฟนะคะมือสองที่อยากจะมาแนะนำนะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้บิมเคยพูดถึงนะคะว่าเราจะเลือกลูกกอล์ฟเนี่ยเอ่อกี่ชั้นดีนะบิมก็เคยพูดถึงในคลิปก่อนไปแล้วนะถ้าใครนะคะอยากฟังเรื่องของนะคะลูกกอล์ฟแต่ละชั้นก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าของบิมได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะบิมจะมาพูดถึงว่ายี่ห้ออะไรบ้างที่เป็นลูกกอล์ฟราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะเหตุผลของเรานะที่นะฮะเลือกซื้อลูกกอล์ฟมือสองเนี่ยเพราะอะไรนะคะหนึ่งคือราคานะคะราคาของลูกกอล์ฟมือสองเนี่ยนะฮะจะหักจากราคาลูกกอล์ฟกล่องเนี่ยห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะราคาจะหายไปเลยเยอะมากๆนะคะจากลูกกอล์ฟที่เป็นลูกกล่องหรือว่ามือหนึ่งนะคะสำหรับราคาแรกนะคือราคาย่อมเยานะคะราคาที่เบาที่สุดเลยนะคะจะเป็นตระกูลพวกลูกสองชั้นซะส่วนใหญ่นะคะจะอยู่ที่ราคาสองร้อยบาทถึงสามร้อยห้าสิบบาทนะจะมีพวกคาสโก้นะคะโววิดนะคะฮอนมานะคะถ้าฮอนมาเนี่ยจะเป็นพวกรุ่น ดี วัน นะคะหรือว่าจะมีไนกี้หรือว่าเป็นรุ่นเอ่อเป็นแบรนด์ที่แบบว่าอาจจะไม่ได้แบบเป็นแบรนด์ดังมากนะก็มีเหมือนกันนะที่เอามาขายนะเราก็จะเห็นบางทีหลายๆยี่ห้อที่เราแบบไม่รู้จักนะคะเขาก็จะเอามาแบบมารวมๆยี่ห้อเป็นแบบ multi-brand แล้วก็เอามามัดรวมกันเป็นสิบสองลูกขายก็จะอาจจะไม่แพงมากอยู่ที่มาสองร้อย สามร้อยนะคะจะเป็นลูกพวกตระกูลสองชั้นส่วนใหญ่ถ้าราคาสองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบนะคะอ่ะราคาถัดมานะคือราคาที่ลูกตระกูลสามชั้นนะคะเป็นราคาลูกที่แบบว่าดีหน่อยนะคะเป็น แบรนด์ดังรุ่นดังๆบ้างนะคะก็จะเป็นพวกนะคะ TaylorMade นะคะอาจจะเป็นตระกูล วี สาม นะคะหรือว่า Bridgestone บางรุ่นนะเป็นรุ่น soft รุ่นอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าจะเป็น Callaway นะ Callaway อาจจะเป็น Chrome Soft นะคะหรือว่าอาจจะเป็น พวก เอ่อ Callaway ตัว อี อาร์ ซี นะที่มันจะเป็นแถบสามแถบที่แบบว่าเอาไว้พัตอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าหรือว่าจะเป็นพวกเอ่อ Mizuno นะคะ ส่วนใหญ่จะราคานะคะอยู่ที่นะคะ สี่ร้อยบาทถึงห้าร้อยบาทนะคะสำหรับพวกนี้ก็จะเป็นพวกตระกูล ลูกสามชั้นนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะโดยประมาณนะทุกคนต่อมานะคะจะเป็นลูกนะคะสี่ชั้นที่ราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะคะหกร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะคะอ่าตระกูลพวกนี้จะเป็นตระกูลสี่ชั้นนะคะแล้วก็จะเป็นแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยนะจะอาจจะเป็นพวกนะคะ Callaway นะคะ Callaway พวกรุ่น Chrome Soft X นะคะหรือว่าจะเป็นนะคะ TaylorMade ที พี ไฟว์ นะคะเอ่อ Titleist นะคะพวกตระกูล Pro วี วัน ต่างๆนะคะแล้วก็ Bridgestone นะเป็นตัวทัวร์เนี่ยหรือว่าบางทีอาจจะมีเอ่อพวก Srixon บางตัวที่เป็นตัวแบบว่า X เป็นตัว Pro เนี่ยก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับลูกกอล์ฟนะก็จะมีหลายราคามากเอาง่ายๆเลยว่าลูกกอล์ฟเนี่ยบางทีก็ขึ้นอยู่กับจำนวนชั้นขึ้นอยู่กับจำนวนแบรนด์ขึ้นอยู่กับจำนวนรุ่นยอดฮิตด้วยราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะถามว่านะคะลูกกอล์ฟมือสองเนี่ยเราไปซื้อได้ที่ไหนนะคะซื้อได้ตาม pro shop นะ pro shop ตามสนาม drive นะคะตามสนามออกรอบนะคะหรือว่าถ้าแหล่งใหญ่เลยก็ธัญญะนะคะก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีหลายร้านมากๆเลยนะคะอ่าส่วนใหญ่เขาก็จะมัดกันเป็นถุงกับใส่เป็นกล่องพลาสติกที่เป็นหลุมๆที่มีสิบสองหลุมแบบนั้นนะคะก็จะประมาณนั้นทุกคนคือจริงๆแล้วลูกกอล์ฟมือสองเนี่ยเอาจริงเอาไว้ซ้อมเอาไว้ออกรอบเนี่ยใช้ได้เลยนะคะถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมากๆสำหรับการไปออกรอบนะหรือว่าเราซ้อมเนี่ยตกน้ำเข้าป่าก็จะไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับลูกที่เป็นลูกกล่องหรือว่าลูกมือหนึ่งนะคะสำหรับใครนะที่นะคะกำลังจะไปออกรอบนะแล้วยังไม่ทราบราคาเรื่องของลูกนะสามารถดูคลิปนี้ได้นะเพื่อเป็นข้อมูลก่อนที่จะไปซื้อลูกนั่นเองนะคะแต่ถ้าใครนะอยากรู้เรื่องของนะชั้นของลูกก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะจะแปะลิงก์ไว้ให้ตามใน description นี้นะคะโอเคนะสำหรับครั้งหน้านะ KSM GOLF SCHOL นะคะจะไม่แนะนำอะไรนะก็ฝากติดตามในเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้นะบิมขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย